สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้นะมีอัปเดตนะครับผมว่าทำไมนะฝั่งของเชลซีถึงดีขึ้นในครึ่งหลังในเกมที่ชนะลินคอล์นไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของมาเรสกามาเล่าให้ฟังด้วยนะครับผมแล้วก็แมนยูอาจจะเข้ามาแข่งนะครับผมในดีลของเมยองร่วมกับเชลซีก็เป็นไปได้เนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันนะครับผมแล้วก็คิดว่านะเดี๋ยวสักพักอาจจะมีสปอนเซอร์คาดออกก็เป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้ประกาศนะครับผมทีมผู้บริหารใหม่แล้วด้วยนะอ่ะไป ไปเข้าเนื้อหาของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่แน่นอนเมื่อคืนนะครับผมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะเชลซีนะลงเล่นนะครับผมในบ้านของลินคอล์นนะแล้วก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมอันนี้เนี่ย เหมือนยังเหมือนยังไม่ค่อยฟื้นนะในช่วงครึ่งแรกนะครับผมถึงจะเปลี่ยนตัวเยอะก็จริงนะแต่เมื่อวานเนี่ย โดนบอมเยอะเหมือนกันโดนบอมโดนโอ้โหแล้วเมื่อวานแล้วเมื่อคืนยอร์เกนเซ่นแม่งแบบ เออเลยอ่ะเออเลยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในไลฟ์หลังเกมแล้วกันนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะเมื่อวานเนี่ยเชลซีโดนไปก่อนใช่ป่ะแล้วพอเชลซีโดนไปก่อนเนี่ยในครึ่งหลังเนี่ยฝั่งของไทริกจอร์จลงมาแล้วยิงลูกไฟเลยเออยิงลูกไฟนะครับผมเป็นตัวจุดประกายนะทำให้ตีเสมอขึ้นมาตั้งแต่นาทีบาปนะครับผมในช่วงครึ่งหลังนะแล้วก็มาปิดท้ายลูกที่สองนะครับผมจากฟาคุโดโบนานอเต้นะครับผมยิงเข้าไปเป็นประตูแรกของเขาให้กับเชลซีด้วยนะแล้วก็จริงๆ ทั้งสองทีมมีโอกาสที่จะทำประตูได้เพิ่มนะครับผมแต่สุดท้ายอ่ะก็ทำอะไรกันมากกว่านี้ไปไม่ได้นะเชลซีก็ชนะนะครับผมเข้าไปนะในรอบต่อไปนะครับผมก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งด้วยนะทีนี้ เอาบทสัมภาษณ์หลังเกมของมาเลสกาเนี่ยมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับผมโอ้โหยาวเหยียดเลยนะนักข่าวเนี่ยถามว่าคุณคิดยังไงกับครึ่งแรกนะครับผมถ้าเทียบกับครึ่งหลังนะมาเลสกาบอกว่าผมคิดว่าครึ่งแรกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะเราเนี่ยรู้ถึงเกมที่เราเนี่ยคาดว่าจะเจอในแง่ของบอลยาวการดวลแท็กติกทุ่มไกลฟรีคิกทุกครั้งเนี่ยคือบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ ผมเนี่ยรู้ว่าพวกเขาบางคนเนี่ยไม่เคยเล่นเกมประเภทนี้มาก่อนนะนักเตะของเรานะผมถามว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีสักกี่คนนะที่เคยเล่นกับทีมในลีกวันนะเพราะว่าคุณเนี่ยต้องรู้รูปแบบที่แตกต่างออกไปคุณเนี่ยต้องเห็นเกมนะต้องเล่นเกมที่ต่างออกไปด้วยมันไม่ใช่แค่แบบเกมแบบเดิมๆเพราะว่าความมุ่งมั่นของพวกเขาเนี่ยจะมากเป็นสองเท่าทั้งการเข้าปะทะการดวลแบบนี้เราเนี่ยมีปัญหาในครึ่งแรกนะแต่ผมเนี่ยคิดว่าครึ่งหลังเราทำได้ดีขึ้นมากนะ กังวลไหมนะกับฟอร์มของยอร์เกนเซนนะครับผมฟอร์มมาเลสกาบอกว่าเรื่องของการตัดบอลนะเหรอผมไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยโยนบอลเข้ามาในกรอบกี่ครั้งเมื่อคืนนี้นะทั้งที่อย่างที่คุณรู้ทั้งทุ่มไกลฟรีคิกการครอสนะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ง่ายสำหรับผู้รักษาประตูคนไหนก็ตามในโลกนี้เอาตามตรงเลยนะผมคิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยแม้ว่าเราจะเสียประตูไปตอนต่อเวลาในเจอกับเบรนท์ฟอร์ดจากการทุ่มไกลมันไม่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันมันไม่ง่ายเลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยส่งผู้เล่นเข้ามาในกรอบเขตโทษเยอะมาก ความพยายามสร้างความวุ่นวายอยู่รอบๆตัวผู้รักษาประตูนะครับผมคุณเนี่ยเคยเลยไม่สามารถขยับนะแล้วก็ไม่สามารถออกไปไม่สามารถรับบอลได้มันยากมากๆและสำหรับยอร์เคนเซ่นเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นเกมแรกของฤดูกาลของเขานะมันไม่ง่ายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราชนะในเกมนี้ซึ่งผมเนี่ยก็กังวลกับเกมแบบนี้มากด้วยเหมือนกัน พูดถึงฟอร์มของโบนานอเต้หน่อยนะทำให้คุณพอใจได้แค่ไหนนะครับผมฝั่งของมาเลสกาเนี่ยบอกว่าใช่โบนานอเต้เนี่ยเล่นได้ดีมากนะผมคิดว่าครึ่งแรกเนี่ยเราทุกคนลำบากเล็กน้อยแต่ครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่าเราทำได้ดีขึ้นมากๆนะ นักข่าวถามว่าเอาแล้วทำไมถึงคิดว่าเป็นแบบนั้นนะมาเลสกาบอกว่าครึ่งหลังเนี่ยตอนพักครึ่งเราเปลี่ยนบางอย่างในเชิงของแท็กติกที่ผมคิดว่าสำคัญนะจอเรลฮาโต้เนี่ยเล่นตำแหน่งที่แตกต่างออกไปในช่วงครึ่งแรกผมคิดว่าเราเนี่ยก็โชคดีนะที่ยิงได้ในทันทีในเริ่มครึ่งหลังแต่โครงสร้างและรูปแบบของทีมระหว่างครึ่งแรกนะครับผมกับครึ่งหลังเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิงและมันก็น่าจะช่วยได้เล็กน้อยในเรื่องนี้นะ อันนี้นักข่าวก็ขยี้นะครับผมคุณคิดว่าที่บอกว่าเปลี่ยนแท็กติกและโครงสร้างในช่วงพักครึ่งเนี่ยคุณต้องการส่งสารบางอย่างออกไปด้วยใช่ไหมเป็นคำพูดแรงๆหรือเปล่านะมาเลสกาก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าเออแน่นอนแน่นอนแน่นอนนะ โกรธด้วยไหมนะนักข่าวขยี้อีกเขาบอกว่าแน่นอนแล้วเขาก็หัวเราะนะครับผมไม่หรอกเพราะว่าเราเนี่ยวางแผนเกมไว้แบบเดียวกับที่จะเกิดในครึ่งแรกนะและบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความมุ่งมั่นแต่มันเกี่ยวกับการเก็บบอลจังหวะสองแต่มันก็เกี่ยวกับประสบการณ์ด้วยเจมี่คิทเทนไม่เคยเจอกับลีกวันมาก่อนเช่นเดียวกันกับจอเรลฮาโต้ก็ไม่เคยเล่นเกมแบบนี้เกมแบบนี้เนี่ยคุณต้องเล่นในวิธีที่ต่างออกไปคุณต้องเล่นในวิธีที่ต่างออกไปจริงๆมันเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นมากกว่าและก็เราเนี่ยก็ลำบากในครึ่งแรกด้วยนะ คำถามสุดท้ายนะครับผมนั่นเนี่ยคือสิ่งที่พวกเขาเนี่ยต้องเรียนรู้หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณสามารถบอกให้พวกเขาเตรียมตัวได้มาเลสก็บอกว่า โอ้ยผมไม่รู้หรอกแต่ถ้าเกมต่อไปเนี่ยในคาราบาวครับเราเจอกับทีมลีกวันลีกทูในฐานะทีมเยือนอีกเนี่ยแน่นอนประสบการณ์ในเกมคืนนี้เนี่ยมันจะดีมากๆสำหรับเกมหน้าเราเนี่ยต้องการประสบการณ์แบบนี้เราจำเป็นต้องได้มันอีกทั้งเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วเกี่ยวกับอายุแล้วก็ประสบการณ์นักเตะเนี่ยไม่เคยเล่นเกมแบบนี้มาก่อนดังนั้นคืนนี้เนี่ยถือว่าดีนะเพราะว่าสุดท้ายเราก็ชนะด้วยเหมือนกัน ก็ง่ายๆแหละก็คือครึ่งแรกเล่นไม่ดีมาเลสกาก็ไปโวยในช่วงแบบช่วงพักครึ่งนะครับผมแล้วพอลงมาอย่างเงี้ยเปลี่ยนแท็กติกนิดหน่อยทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วก็บวกกับว่าเราได้ประตูเร็วด้วยประตูที่สองก็เลยได้มาง่ายๆด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ อย่างที่บอกนั่นแหละเกมนี้ก็น่าจะเป็นแบบอย่างน้อยก็เก็บความมั่นใจนะเก็บความมั่นใจแล้วก็ที่ที่ไปเจอกับไบรตันในสุดสัปดาห์นี้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวรอดูกันว่าผลงานของเชลซีจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเคอะยังอยู่กับคาราบาวครับนะครับผมแต่เป็นเกี่ยวกับคนนี้นะมาร์คกิลนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากนิซ่าคิเซล่าของ บี บี ซี แล้วก็จอห์นที่โคแมนนะครับผมของ บี บี ซี เหมือนกันมีการบอกว่า มาร์คกิลนะกองหน้าของเชลซีเนี่ยสามารถลงเล่นในรอบสามของคาราบาวครับกับลินคอล์นซิตี้ในวันอังคารที่เพิ่งผ่านมาได้หลังจากที่มีการเปลี่ยนกฎการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะจากเดิมเนี่ยที่ห้ามผู้เล่นลงให้สโมสรสองทีมในฤดูกาลเดียวกันแต่กฎใหม่นะครับผมอนุญาตให้ผู้เล่นเนี่ยลงเล่นได้สองสโมสรได้นะหากว่าการย้ายนะครับผมระหว่างรอบการแข่งขันเนี่ยซึ่งฝั่งของเชลซีนะครับผมก็หลังจากที่เรียกมาร์คกิลกลับมาเนี่ยหลังจากที่มีการเจ็บไปของดีแลบนะฝั่งของกิลเนี่ยลงเล่นกับซันเดอร์แลนด์ไปแล้วในรอบสองนะครับผมของถ้วยใบนี้ไปแล้วสามนัด ทำให้ประเดิมนะครับผมและทำให้เดิมเนี่ยจะถูกห้ามลงเล่นนะแต่กฎใหม่เนี่ยเปิดให้ทางพวกเขาเนี่ยสามารถให้กิลเนี่ยลงเล่นในรอบต่อไปได้นะแม้ว่าอย่างที่บอกนะครับผมในเกมเนี่ยกับไลเนอร์กับ N L N E R นะเลเนอร์สเตเดียมนะครับผมจะไม่อยู่ในการในในเขาเรียกในส่วนของทีมด้วยนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็เชลซีก็สามารถมีสิทธิ์ใช้ในรอบต่อไปแล้วแล้วด้วยเหมือนกันนะ เออมาเลสกาบอกว่าที่มาร์กิลไม่ได้ลงไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมเนี่ยเหมือนมันจะเป็นเรื่องของป่วยเออประมาณนั้นมีอาการนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ได้ลงนะครับผมอยากเห็นเหมือนกันว่ามึงจะลงให้กับเชลซีเมื่อไหร่สักทีนะอ่ะก็เดี๋ยวว่ากันในรอบหน้าแล้วกันนะมาร์กิลจะได้ช่วยกับเชลซีนะครับผมในศึกคาราบาวครับแน่นอนนะอ่ะ โอเคเอาก่อนจะไปที่ สี่ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ไปตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากบิลส์นะบอกว่าฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยอาจจะไม่ได้ก่อนหน้านี้ที่บอกใช่ไหมเขาจะต้องลงตัวจริงสี่สิบนัดเราถึงจะซื้อได้เงื่อนไขนี้ถึงจะใช้ได้นะครับผมที่อูริเออร์เนสบอกนะแต่รายงานจากบิลส์เนี่ยบอกว่า บาเยิร์นเนี่ยอาจจะไม่รอตัวเลขแล้วก็ได้นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการพัฒนาที่สะท้อนให้เห็นว่าบาเยิร์นเนี่ยเชื่อมั่นในตัวแจ็คสันเป็นอย่างมากนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้เจรจาห้าสัญญาห้าปีนะกับฝั่งของนักเตะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน ตามข้อมูลจากบิลเนี่ยบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยเลือกอาจจะเลือกใช้นะออปชั่นซื้อขาดหกสิบห้าล้านยูโรได้นะแม้ว่าแจ็คสันเนี่ยจะลงไม่ถึงสี่สิบนัดภายในกลางเดือนพฤษภาก็ตามนะครับผมทุกอย่างกับแจ็คสันเนี่ยถูกตกลงไว้ในสัญญาแล้วป้องกันไม่ให้สโมสรอื่นเนี่ยเข้ามาแทรกแซงหรือว่าอีกทางหนึ่งนะครับผมบาเยิร์นเนี่ยอาจจะพยายามเจรจากับเชลซีภายหลังนะเพื่อจะลดค่าตัวของกองหน้าชาวเซเนกัลรายนี้ลงไปด้วยเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องตามเงื่อนไขอะไรหรอกแต่ก็คือถ้าสมมติว่าฟอร์มดีจริงๆแล้วเป็นที่พอใจของสโมสรอย่างเงี้ยก็พร้อมที่จะซื้อเข้ามาเลยนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยคุยกับนักเตะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสัญญาทั้งหมดห้าปีด้วยเหมือนกันนะอ้าวก็ รอดูกันลงเล่นไปสองนัดแล้วยังไม่ได้ยิงหรือมันยังไม่ได้จ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมในบาเยิร์นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายเนี่ยแจ็คสันเนี่ยบาเยิร์นจะตัดสินใจยังไงจะดึงมาเลยหรือเปล่าหรือว่าจะต้องแบบรอเงื่อนไขหรือจะมีอะไรตุกติกอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงคนนี้หน่อยนะไมค์เมยองนะครับผมไมค์ไมเคิล <laughs> อันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าเชลซีเนี่ยอาจจะเข้าไปหาก็ได้เพราะว่าสัญญาเนี่ยจะหมดลงใช่ป่ะในเอ้ยในในมิถุนาสองพันยี่สิบหกใช่ไหมและทีนี้เนี่ยอเลคูของท็อปสปอร์ตนะครับผมก็มีการบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจจะต้องเจอการแข่งขันกับแมนยูในการล่าตัวผู้รักษาประตูของเอซีมิลานอย่างไมค์เมยองหลังจากที่เชลซีเนี่ยเคยยื่นข้อเสนอราวๆยี่สิบห้าล้านปอนด์แต่ไม่สำเร็จในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมายูไนเต็ดเนี่ยก็จับตานะครับผมเจรจากับเมยองเช่นกันนะโดยผู้จัดการทีมอย่างรูเบนอโมริมเนี่ยต้องการมือหนึ่งนะครับผมที่มีประสบการณ์มากกว่าที่เซนนี่ราเมนส์ครับผมที่เพิ่งย้ายมาแล้วทีนี้เนี่ย ยูไนเต็ดเนี่ยเซ็นสัญญากับลัมเมนมาจากรอยัลแอนส์เวิร์ธนะครับผมด้วยค่าตัว สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์แต่ถ้ายังไม่เคยลงเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกเลยนะเพราะว่าอัลตายบายินดีได้ลงเล่นทุกเกมจนถึงตอนนี้ไมค์เมยองนะครับผมวัย สามสิบ ปีเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าสัญญาที่กับเอซีมิลานจะสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ขณะที่ปัญหาผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ยยังถูกเน้นนะครับผมหลังจากที่โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยโดนใบแดงนะแล้วก็ฝั่งของ ยอร์เคนเซ่นนะครับผมที่ยังมีปัญหาอยู่ด้วยเหมือนกันฝั่งของแมนยูเนี่ยก็ต้องการกองหน้าที่เอ้ยโทษทีต้องการผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่มีคุณภาพและก็ประสบการณ์นะครับผมโดยองเดโอนาน่าเนี่ยอดีตมือหนึ่งของยูไนเต็ดก็จัดการไปแล้วนะครับผมตอนนี้ไปยืมตัวที่ทับซันสปอร์เป็นที่เรียบร้อยด้วยเหมือนกัน ก็ อยู่ที่ว่าใครดีใครได้แล้วนะถ้าหมูจะสนใจจะซื้อเข้าไปจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ว่าใครจะคุยกับนักเตะแล้วแล้วนักเตะอยากจะมามาร่วมทีมมากกว่ากันนะครับผมแต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้เนี่ยเชลซีก็อาจจะ พุ่งเข้าไปเร็วกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาเดี๋ยวต้องจับตาดูแล้วกันว่าตลาดมกราเนี่ยฝั่งของแมนยูเอยเชลซีเอยจะจัดการกับดิวเมยองเข้าจริงจังหรือเปล่าเดี๋ยวเราติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงการปรับ ไปอะไรนะปรับปรุงโครงสร้างทีมบริหารกันหน่อยแล้วกันนะอันนี้เนี่ย official เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยประกาศแต่งตั้งท็อดคลายนะครับผมเป็นประธานฝ่ายพาณิชย์นะแล้วก็ฟิลลินส์ครับผมขยับนะมาเป็นฝ่ายนะครับผมประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายดิจิทัลนะหรือ ซี ดี โอ นะครับผมแล้วก็เข้าร่วมผู้บริหารของสโมสรขณะเดียวกันเนี่ยเจมส์เมเร่นะครับผมอดีต Chief Strategy Officer แล้วก็ Head of Business Operation ของสโมสรเนี่ยถูกปรับตำแหน่งมาเป็น Chief Operating Officer เป็นที่เรียบร้อยหรือ ซี โอ โอ นะทีนี้เนี่ยฝั่งของ เจสเมเร่เนี่ยจะรับผิดชอบด้านของการดำเนินการประจำวันของสโมสรนะส่วนท็อดคลายนะครับผมจะทำทีมพาณิชย์นะส่วนของฟิลลินเนี่ยจะดูแลฝ่ายการตลาดนะครับผมคอนเทนต์และก็ผลิตภัณฑ์พร้อมกับทำการเปลี่ยนแปลงดิจิทัลของสโมสรนะครับผมทั้งสามคนเนี่ยรายงานตรงต่อเจสันแกนนอนประธานสโมสรเชลซีขณะที่แกสเปอร์สติลลิกนะครับผมตอนสติลวิกอดีตนะครับผม Chief Revenue Officer เนี่ยได้ออกจากสโมสรไปแล้วเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆนะหลังทำงานช่วยนะครับผมฝ่ายพาณิชย์และก็สร้างพันธมิตรระดับโลกให้กับสโมสรนะครับผมทีนี้เนี่ยท็อดคลายนะครับผมมีประสบการณ์ทางการสร้างรายได้ในวงการกีฬาและก็บันเทิงนะทั้งเนี่ยที่ไมอามี่ดอลฟินนะครับผมแล้วก็ เอ อี จี รวมถึง Tottenham Hotspur นะครับผมส่วนฟิลลินเนี่ยมีประสบการณ์ด้านดิจิทัลและก็สื่อนะหลังจากเคยทำงานที่แมนยูนะครับผม Yahoo แล้วก็โซนี่ขณะที่นะครับผมเจมส์เมเร่นะครับผมมีประสบการณ์ด้านฟุตบอลและการบริหาร เอ ซี มิลานอาร์เซนอลและก็เชลซีมากกว่าสองปีซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในบทบาท ซี โอ โอ คนใหม่ของสโมสรนะครับ เอาจริงๆที่หมดที่น่าจับตาเนี่ยให้ไปจับตาท็อดคลายแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้แคสเปอร์สติลวิกเนี่ยมันอยู่มาตั้งนานเนาะมันก็มีปัญหาเรื่องสปอนเซอร์คาดอกเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันว่าท็อดคลายเข้ามาเนี่ยจะหาสปอนเซอร์มาคาดอกเชลซีได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมกับเรื่องน่ายินดีหน่อยแล้วกันนะฝั่งของเอ็นคุนคูเนี่ยที่ย้ายไปที่ เอ ซี มิลานใช่ไหมล่าล่าสุดนะครับผมก็ยิงประตูให้กับมิลานได้แล้วนะในศึกโคปาอิตาเลียนะครับผมที่มิลานเนี่ยชนะเลเช่ไปสามประตูต่อศูนย์ด้วยเหมือนกันนะเออดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับผมสำหรับเอ่อ The Balloon Man นะฝั่งของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับผมเอาก็อย่างที่บอกแหละใครที่ย้ายไปแล้วก็ถ้ามันมีความสุขกับฟุตบอลฟอร์มดีอีกรอบนึงก็ดีใจด้วยนะครับผมเอาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าฝั่งของเอ็นคุนคูเนี่ยจะเปรี้ยงปร้างแค่ไหนกับเอซีมิลานนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกคนนึงนะที่ยิงประตูแรกให้กับทีมได้แล้วนะนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยลงเล่นในคาราบาวคัพไปนะครับผมในเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะแล้วก็ยิงได้ด้วยนะครับผมอีกคนหนึ่งที่ยิงได้เนี่ยก็คือเอกิติเก้ที่โดนใบแดงในเกมนี้ไปด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเซาท์แฮมป์ตันไปสองประตูต่อหนึ่งด้วยนะอ่ะก็ทำท่าทำท่าดีใจไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะว่าฟอร์มจะต่อเนื่องและยิงในพรีเมียร์ลีกต่อไปได้เลยหรือเปล่าสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นข่าววันนี้นะครับผมมาเลสกาเผยนะโวยแข้งนะครับผมในช่วงพักครึ่งไปนะก็เลยทำให้แบบฟอร์มดีขึ้นฟอร์มดีขึ้นนะแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันว่าแมนยูเนี่ยจะเข้ามาพัวพันในดีลของเมยองหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราดูต่อไปด้วยว่าปรับเปลี่ยนนะครับผมทีมบริหารสโมสรใหม่แล้วนะแล้วเดี๋ยวเราดูว่าจะได้สปอนเซอร์คาดอกมาเร็วที่สุดเลยหรือเปล่านะครับผมมาคิดเห็นคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ